พี่อันครับขอถ่ายรูปด้วยหน่อยครับ อ๋อครับได้ครับ
เอาละครับหนึ่งสอง อีกรูปนะครับหนึ่งสอง
เชี่ยนานยังวะ
เฮ้ยอ่านเร็วดิ
มึงทำอะไรช้า
โอ้นิดนึงดิคนดัง เขาไม่เห็นไอดอล
ไอ้หนังเรื่องนี้แม่งดี เอ้า พี่จอมเหรอ
หนีกลับบ้านแล้วมั้ง
เฮ้ยชวนกูไม่รู้ป่ะเนี่ยกูเป็นใครเนี่ย
เฮ้ยเด็กโรงเรียนเราปะเนี่ย
เอออ๋อที่แม่มันขายก๋วยเตี๋ยวปะพ่อมันเก็บของเก่าปะเนี่ย ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวให้แม่หรือเปล่าเนี่ย พี่ไม่มีนะน้องพี่อ้างคนรวยกลับบ้านเลยนะ
บ้านบ้านบ้าน
เชี่ยอะไรวะเนี่ย เชี่ยใครวะ เชี่ยลูกกูมาใส่โปรไฟล์ ช่างเถอะ คงเป็นแฟนคลับมั้ง
กี่โมงกี่ยามแล้ววะเมื่อไหร่จะมา
นั่นแหละ รอนานแล้ว
ไอ้โทษที่มาเช้า
แน่ ตายยากนะมึงเนี่ย
กูรถไปล้างมา เย็นนี้ไปไหนวะ
ไม่รู้แล้วแต่ดิ
เอออ่าน น้องที่มึงด่าตอนนั้นอ่ะ มันไม่มาโรงเรียนเลยนะเว้ย
ไหนวะ เออวะกูไม่เห็นนานละ
อุ้ยเชี่ยหันดูนี่ดิ มันมีคนปลอมเฟซมึงแล้วว่ะ แล้วกูได้ยินว่าเขาบอกว่า มันเอาไปหลอกมึง
หรอ
เอาไง
ไม่เหรอมึงคิดมากกูแค่โพสต์เฟซว่าไม่ใช่กูก็จบแล้วเนี่ย
ไอ้เฮียน่ะ ที่มันทักแฟนกูไปแล้วเสือกหลอกตังค์แฟนกูอีกอะเอาไม่เลยว่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รอดักมันตอนกลับดีกว่าได้เจอ
เนี่ยแค่เนี้ยจบ
โอเค
ปะ เดี๋ยวไปเดินเล่นก่อน
ไป เร็ว
เฮ้ยมึงเก่าไอ้สัตว์ เออว่าไงเพื่อน อยู่เซเว่นทำไมวะ ฮะเฟซปลอม เอาไอ้เฮียชิบหายแล้วไงเชี่ย เออ